โอเคก็สวัสดีนะครับ ที่จริงคลิปนี้มันควรเครียดนะ แต่อย่าไปเครียด ก็คือจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ YouTube ในที่อยู่ในช่องผมเนี่ย อาจจะมีหลายๆคลิป ใช้คำว่าบางคลิปไม่ได้ ใช้คำว่าหลายๆคลิปเลย อาจจะถูกออกไปนะครับ หลังจากที่คลิปนี้ปล่อยลง ซึ่งผมคิดว่าคลิปเนี่ยอาจวันที่ 24 นะครับผม พอดี YouTube เขาแจ้งเตือนมาครับ แจ้งว่าช่องผมเนี่ยมีเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ ซึ่งผมจะย่อส่วนตรงนี้ให้ฟังว่าเนื้อหาที่นำกลับมาใช้คืออะไร เนื้อหาที่นำกลับมาใช้ในที่นี้คือการที่ผมเนี่ยเอาคลิปหรือว่าเอานู่นเอานี่มาแปะช่องตัวเอง โดยที่ผมเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลย feel นี้เข้าใจประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็จริงอย่างที่บอก เพราะว่าคลิปที่ผมเนี่ยทำคลิปแนะนำตัวละครใช่ไหมผมก็ต้องเอาวิดีโอตัวละครนั้นมา ซึ่งมันเท่ากับว่าผมเอาวิดีโอจากทางเกนชินมา เท่ากับว่าผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ผมแค่พูดให้ตรงกับช็อตตัวละครแค่นั้นเองครับ ซึ่งเขาก็แจ้งมานะครับว่าในส่วนของนี้มันผิดนะ ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะได้ลบนะครับสำหรับวิดีโอที่จะลบเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าเป็นวิดีโออะไรบ้าง ซึ่งหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปเนี่ยอาจจะได้ลบเลยนะครับผม ซึ่งวันเนี่ยผมอัดวันที่ 24 ผมน่าจะได้ปล่อยอีกทีวันไหนไม่รู้ครับ แต่ว่าเขาให้เวลา 7 วันนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยช่องอาจจะบิน ไม่งั้นก็ถูกระงับครับ ซึ่งความหมายก็พอๆกันแหละครับ ผมก็งงมาตั้งนานแล้วว่า คือเงื่อนไขการสร้างรายได้ YouTube ปัจจุบันอ่ะมันต้องมีคนดู 4,000 ชั่วโมง แล้วก็บวกกับ 1,000 ผู้ติดตามครับ เท่ากับว่าผมอ่ะผ่านมาได้สักพักแล้ว ผมก็เลยงงว่าทำไมผมไม่ได้ตังค์สักทีวะ พอผมไม่ได้ตังค์ใช่ไหม ผมก็สงสัยมันเป็นที่อะไรวะ สรุปสาเหตุหลักๆเลย เขาบอกว่าเป็นที่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็เลยจะตัดสินใจลบครับ โดยไม่ปิดส่วนตัวครับ การปิดส่วนตัวเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะแบบเก็บไว้ดูย้อนหลังได้ เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่สะอาด 100% เสมอไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมลบไปเลยเนี่ย เท่ากับว่าช่องผมสะอาดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะตัดสินใจลบนะครับ ซึ่งต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้ก่อนว่าหลังจากวันนี้ไปผมอาจจะไม่ทำคลิปเกี่ยวกับแบบแนะนำตัวละครหรือรวมตัวละครอะไรขนาดนั้นครับ อาจจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ตัวเองมากขึ้นนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่ติดตามต่อก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ในส่วนของที่แบบแนะนำตัวละครรวมตัวละครอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้ทำครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องเอาวิดีโอของตัวละครนั้นมาใส่ครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เอาวิดีโอของตัวละครนั้นมาใส่เนี่ยมันเท่ากับว่าผมเอาของ Official มา และที่เนี่ยมันผิดกฎไงประเด็นอะผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของนั้นเนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเผื่อมีคนซ้ำเติมนะครับ ถ้าใครจะว่าเนี่ยว่าผมนะครับ YouTube ไม่เกี่ยวนะ ใครจะด่าใครจะว่าผมนะครับ YouTube ไม่เกี่ยวเลย ผมคนเดียวครับ เพราะว่าในส่วนของเนี่ยผมไม่รู้ไงว่ามันผิดกฎ ซึ่งผมมาเพิ่งมารู้ที่หลังตอนแบบทำไปเป็น10คลิปจนผ่านเงื่อนไขแล้วอะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการพูดไปเรื่อย พูดไปเปื่อย พูดตามภาษาคนไทยก็ติดตามกันได้นะครับผม ก็โอเค แจ้งให้ทราบประมาณนี้แล้วกันก็คือถ้าใครที่ไม่เห็นวิดีโอผมหรือว่าวิดีโอผมเนี่ยปัจจุบันอ่ะมันน่าจะมีอยู่ประมาณ123คลิปนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมลบไปเนี่ยลบวิดีโอที่เกี่ยวกับเกนชินมาเนี่ยอาจจะเหลือแบบประมาณแบบ100กว่าคลิปเท่านั้นเองนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมส่วนเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกไปช่วงแรกว่าเงื่อนไข 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมถ้าหลังจากผมลบคลิปไปเนี่ยเท่ากับว่าผมต้องเริ่มใหม่ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ฝากดูต่อด้วยนะครับผมเป็นการสนับสนุนอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายมากนะถ้าใครชอบสไตล์การพูดไปเรื่อยของผมนะฮะโอเคก็น่าจะจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นการแจ้งให้ทราบสั้นๆครับว่าบางคลิปอาจจะหายไปนะครับโอเคก่อนจะไปนะครับก็ฝากวาร์ป IG นิดนึงครับ ขึ้นตรงนี้เลยปิ้ง ตัดสนุกเลยคลิปนี้โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็มาแจ้งให้ทราบประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ครับผมต้องตามแบบโอ้โหเป็นพันชั่วโมงอ่ะโอเคเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ถ้าใครที่อยากติดตามผลงานต่อก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้ง IG แล้วก็ YouTube นะครับวันหน้าอาจจะมี TikTok ให้เห็นนะโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันครับไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ